กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ น้องนัดตอนนี้ก็มาป่ามาโคกพี่น้องจักสิได้หยังมาหาเลาะเบิ่งเนาะว่าเทื่อว่าเฮ็ดมันยังมีพี่น้องเอ้ยถ้าเฮ็ดว่ามันยังมีเฮาก็ มาหาเลาะหาเบิ่งเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีบ่เฮ็ดหรือจังใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาผู้เดียวพี่น้อง ถือกระตามานำ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดสิมีบ่ตอนนี้เฮาก็อยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ย มากับน้องตาลแหละแต่ว่าเพิ่นยังคือแบบว่าเผาโลดพี่น้อง อยู่กู้นแหละ ไกลๆพู้น ตอนนี้น้องนัดก็เข้ามาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเสียงจักจั่นฮ้องสนั่นพันพื้นพี่น้อง เสียงแมงจักจั่นฮ้องสนั่นพันพื้นเลย พาพี่น้องไปหาเบิ่งหาส้มนำกันเด้อ สิได้บ่ได้เนาะจะได้ก็ลุ้นส้มนำกันเด้อท่านผู้ชมทุกท่าน ที่กะ มื้อนี้มาตอนสายๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนเช้าหดสวนให้เฒ่าแม่ก็เลยบ่ได้มา มาหาเลาะเบิ่งว่าได้หยังก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ก็หลายหลายอย่างควบควบ เห็นดอกบานจ้ะเลย
เนาะ
นะคะ หาก็เห็นดอกเดียวพี่น้อง เฮ็ดกับบานจ้อยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องสุขุสุคนเนาะ หาก็ได้ดอกเดียวบานจ้อยเลย คือน้ำมากินพี่น้องเอ้ย เขาก็สิตัดมันเหงามันออกเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงแบบนี้เลย ถ้าบ่ใส่ถุงยางก็ ยางมันแตกหมด ปะ ไกลพี่น้องเอ้ย ก็เลยขี่รถมาตอนนี้น้องตาลไปเอารถอีกแล้วพี่น้อง น้องตาลไปเอารถอีกแล้ว ตาล ฮู้ จอดไว้ละเฮ้ย ป๊าด พี่น้อง น้องตาลเห็นเฮาอยู่บ่นี่ พี่น้องคิดว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย สมางามแท้เด้ สมางามแท้เนาะนี่เนาะน้องตาดมาไวๆ งามอลีอลอพี่น้องนี่เกิดอีกแล้วนี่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  ว้าว คิดว่าสิบ่เจอแบบนี้พี่น้อง คิดว่าสิบ่เจอสิ่งนี้พี่น้องเอ้ยหากระแตกดินพี่น้อง อาโธ่หากระแตกดินท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เขาก็จะมาเก็บเห็ดเลยท่านผู้ชม เห็ดละโงก สมงามแท้อันนี้คือเฮามีตากล้องเนาะเฮาก็สิ ปาดตีนมันออกเนาะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อก่อนนะครับผมมีตากล้องเฮาก็ มีแต่เอามือเขย่าเขย่าออกเฮ็ดก็ได้ดินก็ได้ อู้ยคิดว่าสิบ่เจอสิ่งนี้ก็ยังเจอเลยจ้า เฮ็ดละโงกงามๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ ตื่นเต้นขนาดเลย สองดอกสามดอกมีแต่ดอกงามๆ เบิ่งสิหากันอีกก่อน ใบตองลายพี่น้องเอ้ยตำแหน่งสุดๆบ่เห็น บางคนเพิ่นบ่อยากเชื่อว่าน้องนัดมาพักไว้บ่เคยพี่น้องเอ้ย มีแต่มาหาแบบสดๆร้อนๆเลย ตาจนลายเลยได้บางทีนี่ก็ได้จึงได้เห็น ดีใจแฮงเด้อจนถิ่มหมวกเลยพี่น้องเอ้ย ถิ่มหมวกไปเพิ่น นี่คือการเปิดเอาหมวก ไปเรื่อยๆพี่น้อง จนกว่าสิเจอเห็ดหลายๆดอกพี่น้องเอ้ย มันป่าคือเก่าละมื้อนี้ โอ้ตกใจที่ว่าได้ ที่ว่าเห็นพี่น้องเอ้ย ได้ก็ตกใจดีใจค่ะ ตื่นเต้น พี่น้องมาเบิ่งในขี้ไต้นะพี่น้อง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆเด้อ อันนี้เรียกว่าขี้ไต้หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้ตกเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ตามต้นกุงพี่น้องเอ้ย เอาไปอ่อยไผ่โอ้ย สุดยอดคักเลยพี่น้องเอ้ย มาเสียงเลื่อยไม้เขาเจ้า เก็บขี้ไต้ก่อนพี่น้อง สุดยอดคักเลยอ่อยไผ่นี่ พอก่อน เหนียวเหนียว พอก่อน เข้าป่ากับแบบนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ย พอได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่ง ได้อย่างหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่ง เข้ามาแบบบ่ได้เสียเที่ยวเลยพี่น้องเอ้ย บ่เสียเวลาเลย แล้วสิพาน้องต้านหิวข้าวอยู่ไสละมื้อนี้ เสียงเลื่อยเขาเจ้าก็ดังดังพี่น้องเอ้ย จักบ้านได้แหละเขาเจ้าเลื่อยไม้อยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะ ฝาดไม้พี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆจ้า บรรยากาศยามสวยก็สิเหลื่อมๆตาหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แนมหาเห็ดก็บ่เห็น พอแสงแดดออกมาแฮงพี่น้องเอ้ย จักสิฮอดไสละมื้อนี้ เลาะโคกเลาะป่านำกันพี่น้อง อยู่บ้านนอกต้องใช้ชีวิตให้คุ้มพี่น้องเอ้ย บุกเป็นบุก ลุยเป็นลุย เจอกันอีกทีพี่น้อง อยู่นาแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย ป้า เพิ่นปลูกมันให้ลาบซาบ จะปลูกยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกมันยังบ่แล้วซ้ำ ดูดน้ำมันใส่เขาบ่ตึก คือบกบ่ทางน่ะ เจอกันอีกทีอยู่นาแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง มากับน้องตาล พ่อน้องแก้มบุ๋มนอนนาพี่น้องเอ้ย นอนนาปลูกมัน ตาดอง อยู่คนเดียวบ่ อยู่คนเดียวบ่ เอาพ่อนางกิ๊กเด้ เห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้เท่าเห็นเนาะ ได้เท่าเห็นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดคือสิเบิดคักแล้วพี่น้อง คือสิเบิดคักแล้วเห็ดนะ สิ่งที่ได้ก็คือนี่ ได้ขี้ไต้พี่น้อง เกือบครึ่งถุงยาง ควันหยังเนาะ กุ้มๆอยู่เนาะ ลมพัดเย็นดีพี่น้องเอ้ย เสียงจักจั่นฮ้องสนั่นพันพื้น ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง เขาแม่น้องแก้มบุ๋มกำลังแดงเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ยังเขียวอยู่แต่ว่าออกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาออกเขาซุ่มใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วจ้า ลำมันในเฮือนน่ะก็เหลือได้สิเอาอยู่บ่ พ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้อง เพิ่นปาดลำมัน <laughs> เพิ่นตัดลำมันพี่น้องเอ้ย เออ <laughs> แดดแฮงอะเลียรอ นิบเมื่อคืนนี่บ่นี่นะ สวนลุ่มน่ะนิบแล้วเลย เออ ใหญ่ส่ำนี้อยู่
น้อยกว่านี้เนาะ
ตึกเอาไปลงน้ำตึก เอาไป เอาไป เออ ไปเสิร์ฟไปนิบ เอาน้องตาลมานิบลำมันซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย พ่อเนยยังบ่ได้นิบ พ่อเนยนะ ปลูกอยู่ดง พี่น้อง อยู่ทางนี้ฮ่มฮ่มพี่น้องเอ้ย ฮ่มเย็นคักอะลี <laughs> มื้อนี้เฮาก็ได้มาเลาะป่าเลาะโคกพี่น้อง มาตรวจสอบเบิ่งว่าเห็ดมันเบิดคักแล้วบ่ สุดท้ายกะคือสิเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย คันไปหาทั่วโคกกะสิได้อยู่ดอกพอแกง แต่ว่าแสงแดดมันแฮงพี่น้อง กับเฮาเก็บขี้ตกเลาะมาเนาะ เลาะมานาแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งว่า มีไผแหน่ปลูกมันซอยอันพ่อน้องแก้มบุ๋ม สุดท้ายเฮาก็เห็นนั่น น้าของเพิ่นเนาะ น้าของพ่อน้องแก้มบุ๋มปลูกมันพี่น้อง และพ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นเข้าเมือบ้านว่าซั่น เห็นน้าเพิ่นปลูกมันอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย ส่วนน้ำพายพ่อน้องแก้มบุ๋มเพิ่นดูดสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นดูดลงใส่ข้าว น้ำพายปากใหญ่สิเบิดแล้ว ปีที่แล้วเพิ่นก็ปลูกอยู่นี่เนาะ ปีนี้เพิ่นก็ปลูกอยู่นี่ แล้วเพิ่นยังสิดุดเพิ่ม เพิ่นยังสิเถิกเพิ่มอยู่
เจ้าหลุมนะครับ
แม่น
มันดูจำหมดเลย
แรกๆบ่ได้จำเนาะ
ดูจำ
ทางนี้ก็บ่เถิกค่ะมันจำไปเลย
โอ้มันบวมนะ
โอ้บวมน้ำบ่ อันนี้เป็นกระแสน้ำก่อนพี่น้อง ที่พอน้องแก้มบุ๋มกำลังขี่รถออกมาพี่น้อง ขี่รถมาแต่บ้าน แวะมาเห็นเพิ่นนิบมันพี่น้องเอ้ยก็เลยมานิบซอย มาซอยเพิ่น น้องแก้มบุ๋มสิมานิบซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้นิบ เพิ่นแพงเมียเพิ่นเพิ่นว่าให้เมียเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง ต้องสนบ่ต้องสนบ่ต้องวนว่าซั่นสิเฮ็ดเองว่าซั่น แล้วเพิ่นก็ไป เยี่ยมน้าสาวเนาะ จากเฮาหาเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮาก็มา
ปลูกห่างโพดเด้อนี่
มันใส่เพิ่นเนาะพี่น้อง ห่างโพดเลย
อืม
เออเขาเจ้าปลูกเนาะ คือมันเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันที่ ปลูกบ่อนเดิมพี่น้องเอ้ย หากะปลูก 2 ปีนี่บ่อนนี้ ปีที่ 2 เลย แล้วก็เบิ่งมันพี่น้อง เบิ่งสวนมันเนาะ แล้วมันคือแดดเรียกกระดอแท้พี่น้อง แดดเป็นตาตายแท้ขนาดนี้ โอ้ย แดดอันนี้อะรอ แดดออกฮ้อนหน้าอยู่วือๆอยู่ตอนนี้ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี แล้วเรียบร้อย สวนที่ 2 สำเร็จไปแล้วจ้า หลังจากหาเห็ดมาพี่น้องก็มาปลูกมันซอยพ่อน้องแก้มบุ๋ม แล้วไปหลายคูเติบพี่น้องเอ้ย แต่เขตนี้ไปเนาะ ลงไปลุ่ม แล้วไปแล้ว สวนที่ 2 ของเพิ่นเนาะ สิได้เมือแล้วกับน้องตาลบัดนี้พี่น้องเอ้ย แดดโพดโพพี่น้องจนขาวทั้งหลัง ขาวเลยแดดแฮงพี่น้องเอ้ย